สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมคนจีนนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับผมต้องบอกว่ารายการเรากำลังติดกราฟนะครับผมกระแสช่วงนี้นะครับมันจะติดกราฟคู่ขนานกับรายการวูดดี้เกิดมาคุยแต่รายการเราคือรายการวุฒิภาวะต่ำอยากคุยกันนะครับผมโอเคครับกลับมาพบกับคุณภูสิทธิ์ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับคุณภูสิทธิ์
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับ
ผมภูสิทธิ์ศรีสงนะครับผมหรือว่าแอดมินออยสายชิวหรือ ยูทูบเบอร์ออยสตอรี่นะครับผม
แม่ต้องบอกว่าฉายาหรือว่าการเรียกก็คือโด่งดังแล้วนะครับผมมีหลายฉายาหลายชื่อในการเรียกในวงการนะครับผมต้องบอกว่าคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับผม ครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นที่ว่ากำลังเป็นกระแสถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะครับผมเรื่อง ภูสิทธิ์เรื่องหรือว่าคุณออยสายชิว30น้ำจุดนี้ครับผมต้องบอกว่าเป็นยังไงครับต้องอธิบายมาให้ฟัง
อ๋อ คือเรื่องนี้ถ้าบางคนเอ้ยจริงไหมอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับผม
โอ้ก็คือยืนยันว่าจุดนี้แล้วว่าเป็นเรื่องจริง
ใช่ครับเป็นเรื่องจริงครับ
ครับผม และอธิบายเป็นรายละเอียดได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงมันถึงมีประเด็นขึ้นกระแสโซเชียล
ก็
มันเกิดจากอะไรเขาถึงถกเถียงกัน
คือ แบบว่าเอ้ยประมาณว่าถ้าคนแบบหมกมุ่นกับเรื่องนี้แบบเฮ้ยทำไม่ได้หรอกเลย
โอ้
เอ้ยไอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว30น้ำหรือเปล่าอันนี้ ก็อีกเรื่องหนึ่งหรือบางคนอีกนานๆก็
อ๋อ ก็คือนะครับก็คือ ท่านผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่า ประเด็นเรื่องนี้เขากำลังแบบมีปัญหากันมานานแล้วถกเถียงกับ FC หรือว่า ผู้ที่ว่าไม่ชอบหรือว่าผู้ที่ชอบก็เป็นคอยถกเถียงกันมานานเรื่องประเด็นแอดมินออย30น้ำ ก็ถ้าให้พูดตรงๆภาษาชาวบ้านก็คือจัดกัน30น้ำแต่ว่าเขาเถียงกันว่าเป็นไปได้เหรอ30น้ำต่อวันหรือว่าเป็นยังไงครับลองอธิบายมาดู
คืออันนี้มันไม่ใช่แค่วันเดียวคือสองวันคือก็คือ
อ๋อ
โดดไป2 วันเลยอะ
อ๋อครับผมก็คือไม่ใช่ว่าวันเดียว
ก็คือไม่ไปไหนเลยอยู่ในห้อง ช่วงนั้นเป็นมันเป็นวันหยุดพอดีเป็นวันหยุดพอดี
อ๋อก็คือ2วันในระยะเวลา2วันนี่ก็คือ
ใช่
มีอะไรกันกับภรรยา30น้ำ แบบว่าไม่พักไม่ผ่อน
ก็พักอยู่ก็คือ2 วันไงแต่คือช่วงนั้น้มันแบบ
โอ
feel กำลังมาไงหน้าฝนนะ
อ๋อครับผม
อืมฝนตกด้วยอย่างเงี้ย
ต้องบอกเลยนะครับว่าคนนี้เขาสุดจริงครับเขาเป็นผู้ที่แบบว่าบรรลุทางพวกนี้ไปแล้วต้องบอกเลยว่าผมเองนี่ครับแค่ชักว่าวน้ำเดียวเนี่ยครับ
เรียกว่าบรร ลุขีดจำกัดดีกว่าเพราะว่า limit ของคนแต่ไม่เหมือนกันไง
อื ม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วครับลืมเลยโอเคต่อแล้วครับผมทีนี้ประเด็นที่สองก็คือ แอดมินออย ทำรถแรงจริงหรือเปล่า
อ่าแรงแรงจริงไหม ถ้าตัวนี้คือผม ไม่ได้จบมาเรื่องนี้โดยตรงนะจริงๆผมจบไฟฟ้า
อ๋อ อ๋อ
แต่คือชอบเรื่องพวกนี้แล้วทำรถแข่งให้พี่โอมก็คือทำเป็นคันแรกด้วย
อืมก็คือมันจะแตกออกเป็นสองแขนงนะครับว่าทำรถแรงจริงไหมหรือว่ามีความรู้ด้านการทำรถหรือว่าโมรถจริงหรือเปล่าตรงนี้ต้องบอกชี้แจงมาเลยว่าแอดมินออยมาจากเป็นการเรียนช่างไฟนะครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้ทุกอย่างคือการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองใช่ไหมครับ
ก็ อันนี้ ใช่ครับทุกอย่างคือศึกษาใช่ก็คือเรื่องการทำรถอย่างเงี้ยก็คือเราใส่แบบว่ามีรถเข้ามาซ่อมอย่างนี้เราต้องทำอะไรบ้างต้อง ทำยังไงให้กำลังอัดมันได้อย่างเงี้ย
อืม โอ
ก็คือมันจะเรื่องมีเรื่องการคำนวณของซีซีเข้ามา
้ อ๋อ
เกี่ยวด้วยในการทำรถ
ทีนี้กลับมาที่ประเด็นเดิมครับผมอยากรู้เองอันนี้ก็คือ30น้ำนี่คือ พังไหมครับผมถามตรงๆหมายถึงเขาหรือว่าคุณครับพังไหม
ไม่พังนะ ผมเนี่ยไม่พัง
ไม่พังแต่เขานี่ก็คือ
<laughs> น่าจะเครื่องร้อนเนี่ย
อ๋อ หมายถึงไอ้ของลับเขาเหรอครับภรรยาของคุณ
อ่ะน่าใช่
ถ้าเป็นผมเนี่ยครับแค่ชักว่าวน้ำเดียวผมก็ลำบากแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องยกให้เขาเลยครับเรื่องนี้ดีกรีความแบบว่าถึกทนต้องยกให้เขาคนนี้ครับแอดมินออยสายชิว
ก็กลายเป็นไอ้ใบทรหดได้เนี่ยอ่า
แปลว่าอะไรเนาะครับ เอ้ยผมรู้สึกว่าไมค์มันเกะกะไอ้ทีมงานใครมา ติดใครเป็นคนเซตสตูดิโอนี่เซตทำหาอะไรไมค์เกะกะอย่างเงี้ย
พี่โอมพี่โอมเป็นคนเซตพี่โอมเป็นคนเซตครับ
ใครนะ อ๋อก็คือเซตได้แบบสุดยอดทุกอย่างคือเขาเซตมาไว้หมดแล้วว่าตำแหน่งอะไรต้องพอดีโอเคครับเราข้ามจุดนี้ไปดีกว่าเนาะ
อ่ะอันนี้คือ ไม่ได้ติใช่ไหมพี่
ไม่ได้ติอันนี้คือเราข้ามจุดนี้ไปดีกว่ากันนะกันไว้โอเคตัดมาที่คุณแอดมินออยนะครับว่าทีนี้ประเด็นที่3ก็คือ แอดมินออยหำดำจริงไหมครับต้องใช้คำแบบว่าบ้านๆนะครับเพราะว่าบางคนท่านผู้ชมที่บ้านเขาอาจจะไม่เข้าใจคำว่าของลับหรือว่า อวัยวะเพศ
อืม
ต้องบอกว่าหำดำจริงไหมครับ
ไม่นะ ดำไม่ดำเพราะส่วน
ไม่ดำ ยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าไม่ดำ
ใช่เพราะว่าดำไม่ดำมันขึ้นอยู่กับสุข อนามัยของแต่ละคนไงเราเป็นคนอาบน้ำตลอดอย่างเงี้ยจะดำก็แค่แขนขาอย่างเงี้ยแบบตากแดดอย่างเงี้ย
อ๋อ ทาง อ๋อ อันนี้ทางรายการต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นรายการสดจะไม่มีการแบบว่ามีสคริปต์หรืออะไรก็คือจะมีแค่คำถามมาให้เราถามถามถามนะครับ
อืม
FC หรือว่าท่านที่ติดตามคุณแอดออยอยู่เนี่ย จะมาโทษทางรายการไม่ได้นะครับว่าถามตรงคำถามหรือว่าถามแรงเกินไปเพราะว่า มันเป็นการคำถามที่เขารวบรวมมาจากผู้ที่อยากรู้หรือว่าผู้ที่ติดตามอยู่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนต้องชี้แจงไว้ก่อนก็คือยืนยันว่าไม่ดำ
อืม ไม่ดำไม่ดำ
แต่ดูจากผิวผมนี่คือขาวกว่าแอดมินออยนะครับแต่ดำเมี่ยมเลยครับหำผม
ใช้งานบ่อยเกินไปหรือเปล่า
น่าจะมีส่วนอ๋อนี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในตัวด้วย
ก็คือของผมจะนานๆทีไงแต่
อ๋อ
นานๆทีแต่ทีนึงก็ทีหน่อยอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็พักอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือของผมนี่คือบ่อยก็เลยดำ
อ่าของ คุณณัฐกิจอาจจะทุกวันเงี้ยสามเวลาหลังอาหารนี้นะ
อ๋อ โอ้ก็คือโอ้โหความรู้ใหม่เลยครับรายการเราเนี่ยครับแฝงไปด้วยความรู้นะครับผมนี่คือความรู้นะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมประเด็นข้อที่4นะครับต่อไปไปกันอย่างไวเลยครับผมประเด็นข้อที่4คือ แอดมินออยควยเสียบจริงไหมครับผม
ไม่เสียงนะ
อืม
ก็ใหญ่อยู่
อืมไม่หัวเห็ดนะครับผมไม่ใช่หัวเห็ด
ไม่หัวเห็ดไม่ฟังมุกไม่อะไร
อ๋อ ยังคงเอกลักษณ์ความงามขององคชาตอยู่
ใช่ของชาไทย
อ๋อความเป็นชายความเป็นแมน
ใช่ก็คือเรี
ยังคงความงามอยู่
ยกว่าไอ้ใบแล้วกันเออตรงนั้นเพราะว่ามัน
อ๋อ อ๋ออันนี้คือฉายาใหม่ก็คือไอ้ใบ
ไม่ไอ้ใบนี่คือไอ้นี่แหละ
อ๋อไอ้ใบ
อ่า
อ่ะอธิบายหรือว่าลง detail ความหมายของว่าไอ้ใบนี้ให้ฟังหน่อยครับว่ามัน
มันมีอยู่สมัยตอนผมเรียนอะประถมอะ
อืม ครับผม
อย่างครูครับขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับก็จะมีประมาณว่า เฮ้ยต่อไปนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอีกศัพท์หนึ่งก็คือของผู้ชายนี่จะเป็น พาไอ้ใบไปบีบคอก็คือมันไม่พูดไงไปถึงครับจับ
อ๋อไม่พูด
บีบคอ
ก็คือมุดเข้าไปข้างในเงียบกริบไม่พูด
อ่า อ่าจับปุ๊บบีบคอเยี่ยวอย่างเงี้ยอ่า
ไปแล้ว ไปแล้วรายการกู
พาไอ้ใบไปบีบคอ
โอเคครับผมสมองไปกันหมดแล้ว
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น
ยังต่ออีกนะครับโอ้โห
พาน้องไปร้องไห้อย่างเงี้ยอ่า
โอเคครับผมโอเคงั้นเราตัดไปอีกประเด็นที่5นะครับผมประเด็นที่ว่า แอดมินออยเจ้าชู้หรือว่านอกใจภรรยาจริงไหมครับผม
อันนั้นมัน
มีแอบกิ๊กกักหรือว่าช่วงไปเที่ยวกลางคืนไปผับบาร์เนี่ยแอบอัดแบบว่าแอบรับเด็กรับสาวกลับไปล่อกลับไปจัดอย่างเงี้ยครับตามภาษาชาวบ้าน
ไม่ไม่ไม่ ส่วนใหญ่จะถ้าไปเที่ยวอย่างนี้จะคือ
จะจ้างมา
ไม่จะพาเขาไปด้วยไง
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ไปคนเดียว
พาหมายถึงหน้าที่นี้ก็คือภรรยา
ใช่
อ๋อ
คือเราจะพาเขาไปด้วยเพราะว่าอย่างเวลาเราเมาเงี้ยเราไม่ไหวเขาก็ดูแลเราได้ไงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อก็คือเขาจะเป็น
เขาไม่ค่อยดื่มไม่ค่อยอะไร
คอยคุมสถานการณ์ให้เรา
ใช่ถ้าไม่ไหวก็พาเธอกลับขึ้นรถอย่างเงี้ย
โอเค แสดงว่าเขาเป็นคนรักครอบครัวคนหนึ่งเลยนะครับผมแล้วว่าไอ้เรื่องประเด็นที่ว่า ไปแอบคุยกับสาวแล้วแบบว่าแอบลบแชทปุ๊บเมียแบบ แทบจะมองไม่ทันนะครับเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมครับไวมากแบบว่าเขาว่าไวมากอันนี้ผมฟังจากปากภรรยาของคุณเขาพูดมาอย่างนี้
ต้องขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนคือที่อันนี้คือมัน บางทีเขาอาจจะคิดไปเองเพราะว่าช่วงแรกๆที่เริ่มคุยอ่ะมันเคยมีประเด็นตรงนี้อยู่เลยคือไอ้อันนั้นอ่ะคือผมเป็นคนแบบว่าคำไหนคำนั้น
อ่า ครับผม อ๋อครับผม
ก็คือบอกว่าถ้าไม่มีอีกแล้วคือไม่มีคุยกับใครอีกแล้ว
อืม
แต่ที่เน้นอยู่ตรงที่เขาบอกว่า เฮ้ยเธอแอบคุยกับคนอื่นนะคุยกับใครอย่างเงี้ย แค่ผมจับโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับเจ้านายเนี่ยคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือประเด็นนี้นะครับผมต้องอธิบายว่าคุณภูสิทธิ์เขาไม่ได้แบบว่ามีเจตนาจะคุยหรือว่าจะแอบคุยนะครับก็คือเป็นการเข้าใจผิดของภรรยาเขาไปเอง
เออ
รายการของเรานะครับปกติเราจะ ชวน คู่กรณีหรือว่าผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวข้องมาด้วยแต่ครั้งนี้เขาไม่สะดวกนะครับผมก็เลยเป็นสัมภาษณ์ฝ่ายเดียวก่อน ส่วนท่านผู้ฟังที่รับฟังไปจากปากคนที่เขามีประเด็นหรือว่ามีปัญหาจะเชื่อไม่เชื่อมันก็อยู่ที่ดุลพินิจหรือว่า
วุฒิภาวะ
วุฒิภาวะซึ่งรายการเราก็บอกอยู่แล้วนะครับว่ารายการเราชื่อวุฒิภาวะต่ำ ก็ลองจินตนาการเองนะครับว่าคำพูดไหนที่พวกคุณจะใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าเชื่อฟังแค่ไหนโอเคครับผมประเด็นสุดท้ายวันนี้นะครับผมก็คือประเด็นฮอตเลยก็คือ แอดมินออย ชอบชักว่าวตอนเมียไม่อยู่จริงไหมครับ
อืมโอ้เป็นใครใครก็ทำหมดนะครับ
อ๋อก็คือยอมรับแบบว่าเป็นแบบเป็นลูกผู้ชายเลยก็คือเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ใช่
ซึ่งประเด็นนี้ผมก็ยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าเพราะว่า
เป็นใครใครใครก็ทำหมดอย่าง
ครับผม
เวลา คุณเอา ภรรยาคุณไม่อยู่อย่างเงี้ยแบบคุณแบบมีขึ้นมาเนี่ยหน่อยขึ้นก็คือคุณก็ต้องหาที่ลงอ่ะถูกป่ะ
ใช่ไหมครับผมโอเคครับผมประเด็นนี้ผมเข้าใจเพราะว่าผมก็เป็นผู้ชายเหมือนกันและอีกอย่างคือผมจะบอกลง
อ่า
detail ก็คือบางครั้งแบบว่าเวลา ภรรยาหรือว่าคู่นอนของเราไม่อยู่ด้วยเราก็ต้องการอะไรที่มันมาแบบว่า คลับคล้ายคลับคา feeling ในการแบบว่ามีอะไรกันกับแฟนเราแต่ว่าเราไม่มีเขาอยู่ณจุดนั้นเราก็ต้อง ใช้อะไรครับคุณภูสิทธิ์
อ๋อขัดจรวดครับ
ใช่ครับบางคนจะเรียกว่าขัดจรวดแต่สำหรับผมจะเรียกว่าการตำหมอยนะครับผม
อ๋อเหรอ
คำพวกนี้ผมอาจจะมันอาจจะฟังรุนแรงนะครับต้องบอกว่ารายการของเรานี่คือนำเสนอตั้งแต่เด็กเยาวชนจนวัยแบบว่าแก่งำเหงือกอยู่บ้านแบบไม่มีสติจะคิดอะไรแล้ว ก็ต้องมารับฟังด้วยกันนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติเนาะไอ้จุดนี้หนึ่งจุดที่การช่วยตัวเองระหว่างภรรยาไม่อยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมเรื่อง ปกติ ใช่
โอเคครับประเด็นวันนี้เราก็ได้คุยกันกับคุณ ภูสิทธิ์หรือว่าคุณแอดมินออยสายชิวกันแบบว่าทุกประเด็นแล้วตอบคำถามทุกประเด็นแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะชวนคู่กรณีหรือว่าเราจะเรียนเชิญ
ครับผม
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะอย่างคุณภรรยาของคุณแอดมินออย
ใช่ หรือพยานอย่างเงี้ยอย่างพี่อาร์ม
พยาน
อย่างพี่อาร์มพันลำเงี้ยแต่ก่อนนอนด้วยกันในคนละห้องคือ
อ๋อเอ้าอันนี้คุณกำลังแบบว่าแอบอ้างชื่อเขาอยู่นะครับผมจะไม่มีส่วนรับผิดชอบอะไรอยู่นะครับจุดนี้
มันเป็น อ่าใช่ครับ
โอเค
ก็คือถ้าคือทางรายการเชิญพี่เข้ามาก็คือ ก็นั่นแหละครับ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทางรายการเราไม่ได้เป็นคนเอ่ยชื่อหรือว่านำชื่อเสียงของใครมาพูดณจุดนี้นะครับทางจุดนี้เป็นชื่อของแอดมินออยที่แอบอ้างชื่อขึ้นมานะครับก็คือ
ใช่ครับ
ของทางคุณ
อันนี้คือรู้จักกันอยู่แล้วครับ
อ๋อของทางคุณอาร์มพันลำนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะเชิญเข้ามามีประเด็นด้วยนะครับผมจากเขาอยู่นิ่งๆของเขานะครับคุณแอดมินออยก็จะพาเข้ามามีประเด็นด้วยซึ่งจุดนี้ทางรายการเราก็ยินดีที่จะเชิญมาคุยนะครับผม
ใช่ครับผม ครับ
โอเคครับรายการของเราวันนี้ก็นำเสนอทุกอย่างที่เป็นความจริงหรือว่าไม่จริงก็อยู่ที่ดุลพินิจของ ท่านผู้ฟังหรือว่าวุฒิภาวะของท่านผู้ฟังแต่ทางรายการเราก็นำเสนอไปแล้วว่า ทางรายการเราเป็นรายการวุฒิภาวะต่ำนะครับ ก็ลองจินตนาการเอาเองว่าอันไหนเชื่อได้หรือว่าไม่ได้นะครับผมทางรายการเราก็ขอลากราบสวัสดีณจุดนี้นะครับผม หมดเวลาแล้วเนาะโอเคครับคุณภูสิทธิ์สวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ